วัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับวันนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์
เนี่ยกูส่งมาให้มึง
เออ
มาแถว ตลาดนางเลิ้งนะครับ แล้วก็มาตรงถนนพะเนียง
ไอ้
อาจจะเป็นเบอร์บ้านก็ได้
ถนนพะเนียงก็คือตรงหลังวัดโสมนัสครับ
ไอ้อะไร ไอ้
มีบะหมี่เจ้าหนึ่งที่ผมทานประจำเมื่อก่อนผมเช่าโรงแรมกรีนอยู่ครับผมเช่าอยู่ตั้ง4
ไง นาย
ปีนะครับ อยู่ตรงหลังวัดโสมนัส
ไอ้ตามากินกัน
นะครับ นี่คือ คุณลุงของคุณลุงเรียกร้านบะหมี่อะไรนะของคุณลุงอะร้านบะหมี่อะไรนะฮะ
นะ
แยกพะเนียงอะไร
บะหมี่จักรพรรดิ
บะหมี่จักรพรรดิ
เออ
บะหมี่จักรพรรดิ
เออบะหมี่จักรพรรดิ
นี่ฮะ ผมก็ทานอยู่หลายปี
สี่แยกจักรพรรดิ
เลยนะครับบะหมี่ของคุณลุงที่นี่อร่อย
ย้ายมาเริ่มแล้ว ย้ายมาพะเนียง
มันมี
อร่อยมากๆนะครับ
เนี่ยพวกแอปวงแอปพูดมันพูดปกติ
แล้วก็
นี่
ยังไงก็ธรรมดาแล้วก็ธรรมดา
เส้
เบเข้า
นของคุณลุงเนี่ยเขาจะแปลกๆนะ
ขาย
มันเป็นปกติ
โอเคโอเค
แล้วก็เป็นเกี๊ยว
อะไร มีมอเตอร์ไซค์มา
รสชาติจะดีมากๆ
40 50
ไม่กูสงสัยแล้วไอ้พวกนี้มันได้เงิน
ขายอยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะ
เท่ากับว่าเราสมมติมันขาย40มันไปเก็บลูกค้า 50อะไรอย่างเงี้ยยก
ห
บ้าหรือไง
ตัวอย่าง
มูแดงก็จะไม่แดงมากมีความอร่อย
ไม่นี่ถ้ามึงไม่ได้นั่นอะไรกับมันนี่มึงยกตัวอย่างให้เฉยยกตัวอย่าง
ไม่ได้
สมมติมึงขายห่อละ100มันก็ไปเก็บ120ถ้า30% มันก็เก็บ130ไง
นี่เป็นเกี๊ยวฮะ
กูไม่รู้
กูไม่รู้ไง
ร้านกูมันแน่นอนแล้ว
คุณลุงขายตรงนี้มากี่ปีนะฮะ
ร้านใหญ่ๆ
อะ
ขายบะหมี่มากี่ปีนะฮะ
ขายบะหมี่มากี่ปี70 กว่าปี ผมยังไม่เกิด แล้วพ่อกูขายแล้วกูยัง
นี่ฮะความเก่าแก่
เอากูเกิดพอดีดิ
กูเกิดก็เห็นหาบะหมี่แล้ว เห็นหาบะหมี่แล้ว ไอ้ไม้หาบยังอยู่ไม้หาบไอ้ดำดำดำอ่ะ
นี่ครับ
ฮะ
เพราะนั้นแถวนางเลิ้งนะครับหลังวัดโสมนัส
เวลามี เจ๊กอ่ะ
ถนนพะเนียงแวะมาทานนะครับ
ไม่
ข้าว
บะหมี่
หาเลย
หวายอ่ะ
จักรพรรดินะครับนี่ฮะ
แล้วก็มีเตาอยู่ข้างล่างมันมีหม้ออะไรแล้วก็อยู่ข้างบน
แวะมานะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตาม
ไอ้นั่นเขาเห็นอยู่แล้ว
ช่องยูทูบที่ทำคำพิเศษนะครับอยู่ด้านหน้าของเซเว่นอีเลฟเว่น
ตอนนี้มันยังส่งลูกกันไปส่งลูกกันมาเก่าๆแก่ๆบอกมึงเล่นนะไม่ให้เล่น
แล้วก็ตรงข้ามร้านปิ่นบาร์เบอร์นะครับปิ่นบาร์เบอร์ สวัสดีครับ